ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทลอดนะครับเดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีพิจิกนะครับประจำเดือนธันวาคม พุทธศักราช 2568 นะครับนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะชาวราศีพิจิกนะฮะจะมีดาวประจำตัวนะครับก็คือดาวพระอังคารเราจะเรียกว่าตัดนุนะฮะที่แปลว่าตัวเรานะครับนะอีกภพเรือนหนึ่ง เป็นดาวเจ้าเรือนในราศีเมษเราจะเรียกว่าภพอรินะฮะที่แปลว่าอุปสรรคหนี้สินความอึดอัดใจความไม่สบายใจนะครับตัวเราไปไหนตัวเราไปสถิตอยู่ ในราศีธนูนะครับตั้งแต่วันที่6ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา 19:25 น.นะ ในราศีธนูเนี่ยเราจะเรียกว่าภพกดุมภะที่แปลว่ารายได้การเงินการทองกระแสเงินสดนะครับการที่ตัวเราวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนการเงินเราก็จะมีความคล่องแวะ เกี่ยวเรื่องของเงินเงินทองทองอันนี้ก็ต้องอยู่ที่พื้นดวงเดิมของแต่ละคนแล้วว่านะครับมีดาวอะไรตั้งรับเงินจะได้มาจากส่วนไหนอะไรจะเป็นปัจจัยทำให้ได้เงินได้ทองนะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของดวงส่วนตัวของแต่ละคน แต่ภาพรวมการที่ตัวเราเองวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนการเงินนะครับก็แสดงว่าเราเองเนี่ยนะครับก็จะคล่องแวะเกี่ยวเรื่องของการเงินนะครับจะมีความสามารถนะครับในการหาเงินหาทองมีการหมุนเงินหมุนทองในลักษณะต่างๆอะไรก็ว่ากันไปอันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับการที่เราวิ่งเข้าไปหาการเงินเนี่ยย่อมดีกว่าไปอยู่ในภพเรือนที่ไม่ดีนะอันนี้ก็ถือว่ามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเรื่องของการเงินได้นะครับส่วนท่านที่มีดาวพระอังคารปีนี้เป็นการกินีจรนะครับการกินีแปลว่าจุดเสื่อม จุดวิบัติจุดเสียหายนะเราจะเรียกว่าอรินะครับดาวเจ้าเรือนอริมาอยู่ในเรือนการเงินนะครับความหมายก็คือว่าเรามีเกณฑ์นะครับที่จะมีปัญหาหรือมีอุปสรรคในเรื่องของการเงินการเงินมันมีเกณฑ์ที่จะติดติดขัดขัดลักษณะต่างๆนะ แต่จะติดเรื่องอะไรอยู่ที่พื้นดวงของแต่ละคนจะเป็นตัวขยายแต่ที่แน่ๆนะครับถ้าคุณมีดาวอังคารเป็นการกินีเนี่ยการเงินการทองคุณอาจจะเสียหายได้ นะคุณก็ต้องระมัดระวังไว้นั่นเองนะครับ ดาวพระอังคารนะฮะที่อยู่ในราศีธนูนะครับ6ถึง23เสวยทริโทแห่งฤกษ์นะครับก็เป็นฤกษ์ขอ นะครับขอทุกอย่างที่ขวางหน้านะครับแล้วก็วันที่24จนถึงวันที่31เราจะเสวยมหัทธโนแห่งฤกษ์นะครับเป็นฤกษ์ เขาเรียกว่าฤกษ์เศรษฐีใหญ่ นะครับก็เป็นฤกษ์แลกเปลี่ยนกันนั่นเองนะจุดที่ต้องระมัดระวังนะฮะจะเป็นในเรื่องของวันที่11จนถึงวันที่14เราจะเข้านวางพิษเรื่องเงินเงินทองทองก็ระมัดระวังนิดนึง นะครับแล้วก็จุดที่ให้คุณทำให้เราได้เงินได้ทองนะครับก็จะเป็นในช่วงวันที่20จนถึงวันที่23เราจะเข้านวางปูเอกอันเนี้ยนะครับมีโอกาสที่จะได้เงินได้ทองในลักษณะต่างๆอันนี้ก็ถือว่าดี นะครับต่อไปครับเดี๋ยวเรามาดูดาวพระเสาร์กันนิดนึง ดาวพระเสาร์ท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีมังกรนะครับเราจะเรียกว่าภพสหชะนะครับ สหชะเนี่ยแปลว่าสังคมคนสนิทคนใกล้ชิดพี่น้องท้องเดียวกันคนหมู่มากนั่นเอง สหชะไปสถิตอยู่ในเรือนไหนปรากฏว่าไปอยู่ในราศีกุม ในราศีกุมเราจะเรียกว่าภพพันธุนะฮะที่แปลว่าบ้านรถที่ดินหลักทรัพย์อสังหาริมทรัพย์ต่างๆเนาะ เวลาดาวเจ้าเรือนสหชะนะครับไปสถิตอยู่ในเรือนพันธุเราจะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของความสนิทสนม นะคำว่าสหชะก็แปลว่ามิตรเหมือนกันนะฮะ พันธุก็แปลว่าญาตินะครับก็คือในเรื่องของความสนิทเราจะคบคนง่าย นะเราจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้ที่เราคบมีความรู้สึกเหมือนเคยรู้จักกันมาก่อน นะมันก็จะมีความจริงใจให้กันนะถ้าไม่ได้สัมพันธ์การกินีนะฮะไม่ได้สัมพันธ์การกินีจรนะ เราก็จะมีมิตรที่ดีมีสหายที่ดีแต่ถ้าเกิดสัมพันธ์การกินีจรมันก็จะกลายเป็นว่า ความไว้ใจเราอะทำให้เราเนี่ยเสียเปรียบคนอื่นได้เช่นกันนะครับแต่หลักๆเลยก็คือเข้าหาคนง่าย นะครับแล้วก็สนิทสนมกับในเรื่องขององค์กรบริษัทนะฮะสนิทสนมกับเพื่อนร่วมงานสนิทสนมกับหัวหน้างานนะฮะโดดเด่นเรื่องความสามัคคีต่างๆอันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ดาวพระเสาร์นะฮะสถิต อยู่ในราศีกุมก็เสวยเพชฌฆาตฤกษ์เป็นฤกษ์ตัดสินใจนะครับนะอ่ะต่อไปครับเดี๋ยวเรามาดูเพื่อนซีเราบ้าง เพื่อนซีเรานะครับก็คือดาวพระราหูนะครับ ดาวพระราหูกับดาวพระเสาร์เนี่ยเขาเป็นคู่มิตรใหญ่เราเรียกว่าคู่โชคเทวฤทธิ์อันดับหนึ่งนะครับเพราะว่ากว่าจะเจอกันได้นี่ โอ้โหยาวนานมากดาวพระเสาร์เนี่ย จะมาเจอกับพระราหูเนี่ยนะฮะใช้เวลาถึง30 ปีเหตุผลเพราะว่าพระเสาร์เนี่ยใช้เวลาโคจร2 ปีครึ่งต่อ1ราศี ครบ12ราศีใช้เวลา30 ปี ในขณะที่ราหูมาเจอดาวเสาร์ใช้เวลา18 ปีเพราะราหูเนี่ยใช้เวลาย้ายราศีเนี่ย1 ปีครึ่งนะครับนะครบ12ราศีก็18 ปีพอดี นะมันเลยกลายว่ายากมากที่ดาวเสาร์ราหูจะมาโคจรเจอกันเนี่ยมันใช้เวลานานบางทีนี่ชั่วชีวิตเลยนะครับชั่วชีวิตอาจจะเจอแค่ครั้งเดียวด้วยนะครับนั่นก็หมายถึงว่าจะเป็นจังหวะดีสำหรับชาวราศีพิจิกนะครับดาวเจ้าเรือนพันธุเป็นเกษตรตาเทพดีนะครับชาวราศีพิจิกหลายๆท่านก็ มีเกณฑ์นะฮะที่จะมีบ้านมีรถมีความมั่นคงในชีวิตนะครับบางคนก็เปิดกิจการร้านค้าบางคนก็เปิดออฟฟิศ บางคนก็มีที่ดินนะฮะ นะก็คือพูดง่ายว่าสามารถก่อร่างสร้างตัวได้แล้วเป็นช่วงที่ดวงดาวเนี่ยส่งเสริมพอดีนะครับก็เลยจะส่งผลให้ชาวราศีพิจิกเนี่ยประสบผลสำเร็จในเรื่องของการก่อร่างสร้างตัวบางคนก็ศึกษาเรียนรู้ นะครับเรียนต่อในสายอาชีพนะเพื่อเอามาอัปเกรดนะเกี่ยวเรื่องวุฒิเรื่องตำแหน่งเรื่องอะไรของเราก็ได้ก็ดาวคู่มิตรใหญ่เจอกันเนี่ยชาวราศีพิจิกหลายๆท่านก็สามารถก่อร่างสร้างตัวได้นะอันนี้ก็ถือว่าดีนะครับสำหรับท่านที่ชอบพระราหูหรือชอบพระเสาร์ก็สามารถบูชานะครับพระประจำวันเสาร์หรือวัน พระประจำวันเสาร์นะกับพระประจำวันราหูเนี่ยนะก็ลองบูชาดูนะพระเสาร์นี่10จบสวดไปนะครับส่วนพระราหูก็12จบนะก็จะเสริมเกี่ยวเรื่องความมั่นคงในเรื่องของหน้าที่การงานบริหารจัดการหลักทรัพย์อะไรต่างๆนะอันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ดาวพระเสาร์ดาวพระราหูนะฮะตอนนี้เสวยฤกษ์ดีมากเขาเรียกว่าเสวยฤกษ์เทวีฤกษ์นะครับก็เป็นฤกษ์เขาเรียกว่าฤกษ์นางพญาและตอนนี้นะครับเข้านวางปลูกเอกด้วยทั้งเดือนเลยก็เลยส่งผลนะครับให้ชาวราศีพิจิกเนี่ยจะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของการก่อร่างสร้างตัวในช่วงนี้นะก็ยินดีด้วยนะครับอ่ะ ต่อไปครับเดี๋ยวเรามาดูดาวพระศุกร์กันนิดนึง ดาวพระศุกร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาเนาะนะเราจะเรียกว่าภพปัตตนินะครับนะที่แปลว่าคู่ครองคู่สัญญานะฮะอีกภพเรือนหนึ่งในราศีตุลเนี่ย เราจะเรียกว่าภพวินาศนะครับที่แปลว่ารับซ่อนเร้นปิดบังไม่เปิดเผยนะครับนะเอาละดาวพระศุกร์ไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนก็ปรากฏว่า ในช่วงวันที่1จนถึงวันที่21เนี่ยนะครับมาทับลักถึงตัวเราเองเลยนะเราจะเรียกว่าปัตตนิทับลักก็จะมี เขาเรียกคู่เอาอกเอาใจ นะครับแล้วก็ เขาเรียกว่านอนสอนง่ายนะครับเพราะดาวคู่เราได้ตำแหน่งประแปลว่าขาดตอนขาดช่วง นะครับก็จะอยู่ในโอวาทเรานะฮะในมุมดีนะแต่ถ้าเกิดว่าคนไหนที่แบบเป็นสายแบบเจ้าชู้หรือในพื้นดวงดวงคู่ไม่ค่อยดีมันก็จะกลายว่าคู่ของคนอื่นมาชอบเรา นะแบบยังไม่มีความชัดเจนอ่ะเขาเรียกว่าเหยียบเรือสองแคมอ่ะเราก็จะเอาคนเก่าก็จะเอาอะไรประมาณนี้นะถ้าเกิดในกรณีที่ในพื้นดวงเราเนี่ย ดาวคู่เราไม่เข้มแข็งนะส่วนคนที่ดาวคู่เข้มแข็งก็จะไม่มีปัญหาเรื่องนี้นะหรือเข้ามาเราก็จะไม่สนใจมันจะเป็นประมาณนี้มันไม่ได้มีบุญสัมพันธ์ต่อกันถ้าในพื้นดวงเดิมเราอ่ะดาวคู่เราเข้มแข็งก็จะไม่มีอะไรมาทำอะไรเราได้ นะครับแต่ถ้าเกิดในพื้นดวงเราดาวคู่ไม่ค่อยดีเนี่ยมันก็จะส่งผลนะฮะให้มีปัญหาเรื่องมือที่สามมั่ง มีปัญหาเรื่องชู้สาวบ้างอะไรประมาณนี้นะเพราะอีภพเรือนนึงมาจากเรือนไม่ดี อีภพเรือนนึงมาจากเรือนวินาศครับวินาศแปลว่าความเสียหายวินาศนะครับมาอยู่ทับลักอ่ะวินาศทับลักแล้วมีสาเหตุมาจากคู่เนี่ยมันก็หนีไม่พ้นในเรื่องเนี่ยแหละนะรักๆใคร่ๆมือที่สองมือที่สามอะไรประมาณนี้นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องอยู่ที่พื้นดวงของแต่ละคนด้วยนะสำหรับคนที่มีพื้นดวงที่เข้มแข็งก็จะไม่มีปัญหาเรื่องพวกนี้นะครับนะอ่ะ นะก็ถามว่ามีคนมาหาเราเราก็เลือกดีๆแล้วกันนะครับนะจะได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับรวมทั้งคู่สัญญาด้วยนะบางทีเราทำธุรกิจธุรกรรมอะไรก็แล้วแต่คู่สัญญาเข้ามาหาเรามันไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่อง ชู้สาวหรือเรื่องผู้หญิงผู้ชายเสมอไปนะมันอาจจะเป็นลักษณะของคู่สัญญามาติดต่อมาดีลงานอะไรประมาณนี้นะก็ได้เหมือนกันนะครับดาวพระศุกร์นะฮะที่สถิตอยู่ในราศีพิจิก1ถึง11เสวยราชาฤกษ์นะครับก็ นะครับเป็นฤกษ์ยิ่งใหญ่นะครับฤกษ์สะดวกสบาย12ถึง21เสวยสมโนก็เป็นฤกษ์นักบวชฤกษ์ใจดีนะจุดที่ให้คุณก็คือในวันที่9จนถึงวันที่11เราจะเข้านวางปุเอกทำอะไรยังไงช่วงนั้นถือว่าเฮงนะครับนะแล้วก็จุดที่ต้องระมัดระวังเกี่ยวเรื่องของคู่สัญญาหรือเรื่องคู่ครองจะเป็นในวันที่17จนถึงวันที่19นะครับเข้านวางพิษระมัดระวังนิดนึงหลังจากนั้นก็นะครับดาวพระศุกร์ก็จะยกย้ายนะครับมาเจอกับเรานี่ช่วงนี้หอมมากเนื้อหอมมาก นะเราจะเรียกว่าดาวเจ้าเรือนปัตตนิมากระดุมพระปัตตนิแปลว่าคู่ นะครับนะ กระดุมพระแปลว่าเงินนะครับก็จะได้รับผลดีจากอาชีพที่เป็นนายหน้าเป็นตัวแทนซื้อมาขายไปการติดต่ออะไรประมาณนี้และถึงตัวเราเองด้วยก็ส่งผลให้ได้เงินเป็นกอบเป็นกำนะอันนี้ก็ถือว่าโอเคสำหรับชาวราศีพิจิกผมก็มองว่าช่วงนี้การเงินสะพัดเลยนะฮะด้วยความที่เดี๋ยวจะมีดาวมาอยู่ตรงนี้ถึง4ดวงนะครับนะถ้ารวมจันทร์ด้วยก็5ดวง นะฮะก็ถือว่าฮอตพอสมควรแต่ในเรื่องของความ คนโสดแล้วกันนะมันก็จะมีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาเยอะแล้วดาวศุกร์กับดาวอังคารเนี่ยพระศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาเนี่ย นะสำหรับคนที่เป็นแบบเป็นโสดอายุน้อยๆเนี่ยพอช่วงนี้ก็โหดกเลยมากันเยอะแยะไปหมดแบบจนตัวเองมีความรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมรู้สึกว่าช่วงนี้เสน่ห์ฉันเหลือล้นเดินไปไหนก็มีแต่คนอมยิ้มมีอะไรประมาณเนี้ยมันจะมีความรู้สึกเฮ้ย มันแปลกๆอะไรประมาณนี้เหมือนเลยเอ๊ะทำไมมันมีเสน่ห์จังอะไรประมาณนี้ก็ขอให้รู้ว่าเป็นอิทธิพลของดาวนะครับคู่มิตรนะฮะเจอกันแล้วถึงตัวเดี๋ยวจะมีดาวพุธอีก <laughs> เข้ามาอีกนะฮะก็ในเรื่องของคู่เรื่องของอะไรนี่ก็นะเขาเรียกว่าเต็มคาราเบลเหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเราคบใครและเราเป็นฝ่ายได้เปรียบได้เงินได้ทองได้อะไรประมาณนี้ก็ถือว่าดาวส่งเสริมแต่ถ้าเกิดว่าท่านใดมีความรู้สึกเราเป็นฝ่ายเสียเนี่ยก็ขอให้รู้ว่าอิทธิพลของดวงดาวเนี่ยทำให้เราเสียเราต้องมีสตินะครับนะอ่ะก็ถือว่าโอเค ดาวพระศุกร์นะฮะที่อยู่ในราศีธนูนะครับนะก็ อีกภพเรือนหนึ่งมาจากเรือนวินาศเขาเรียกวินาศไปเรือนกระดุมพระก็ระมัดระวังเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยหมดจากอะไรหมดจากเราด้วยหมดจากหนี้สินด้วยหมดจากคู่สัญญาด้วยก็ระมัดระวังหน่อยถ้าบังเอิญคุณมีดาวพระศุกร์เป็นกาลกินีจรถ้าไม่ได้มีกาลกินีจรก็ไม่เป็นไรนะครับนะ ดาวพระศุกร์ที่อยู่ในราศีธนูนะครับย้ายไปในวันที่22ถึงสิ้นเดือนเลยเวลา 18:11 น.เสวยทริโทแห่งเลิกขอนะครับจุดที่ต้องระมัดระวังก็จะเป็นในช่วงของวันที่25ถึงวันที่27เราจะเข้านวางพิษอันนี้ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะฮะเกี่ยวเรื่องเงินเงินทองทองเกี่ยวเรื่องของคู่ครองคู่สัญญานะจุดที่ให้คุณก็วันที่30ถึง31เราจะเข้านวางปูเอกคุมทศคุมภัยนะครับนะก็ถือว่าโอเคอ่ะต่อไปครับ เดี๋ยวเรามาดูดาวพฤหัสบดีนะฮะ ดาวพฤหัสบดีเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับในราศีมีนเราจะเรียกว่าภพปุตตะนะฮะที่แปลว่าบุตรบริวารลูกน้อง ผู้ใต้บังคับบัญชาไอเดียจินตนาการการลงทุนการริเริ่มการเก็งกำไรอะไรประดอกผลดอกเบี้ยหุ้นเฮิ่นคริปโตอะไรประมาณนี้นะครับภพปุตตะนะฮะและอีกภพเรือนหนึ่งเป็นเรือนการเงิน นะครับนะกระดุมพระการเงินไปไหนการเงินไปอยู่ในราศีเมถุนเขาเรียกการเงินตกมรณะก็แสดงว่า มีเหตุให้ต้องเสียเงินเสียทองในลักษณะต่างๆแต่ว่าจะเสียเรื่องอะไร นะครับก็อยู่ที่พื้นดวงของแต่ละคนนะครับว่ามีดาวอะไรตั้งรับจะเป็นการขยายแต่ที่แน่ๆดาวจรเนี่ยเวลาการเงินตกมรณะคุณต้องมีการตั้ง งบว่าวันนี้นะครับเท่าไหร่ใช้เท่าไหร่เดือนนี้ใช้เท่าไหร่อาทิตย์นี้ใช้เท่าไหร่ต้องมีการวางแผนอย่าทำอะไรที่มันตามใจตัวเองเดี๋ยวมันจะบานปลาย นะเวลาการเงินตกมรณะมันมีเหตุให้เราต้องเสียเงินเสียทองหลายๆอย่างอยู่ที่ว่าบุญทำกรรมแต่งในพื้นดวงเดิมของเราจะเป็นการขยายนั่นเอง นะแต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการเงินการทองนั่นเองนะครับสำหรับชาวราศีพิจิก นะครับนะระมัดระวังหน่อยนะครับและอีกภพเรือนหนึ่งมาจากเรือนปุตตะปุตตะไปอยู่ในเรือนของมรณะเนี่ยก็ เขาเรียกว่าการลงทุนก็อาจจะมีปัญหานะครับมีปัญหาในเรื่องดอกผลดอกเบี้ยผลกำไรการเก็งอะไรมันมีการคาดการณ์ที่มันผิดเพราะดาวพฤหัสที่อยู่ในเรือนภพที่8เนี่ยมรณะเนี่ยมันเป็นพินทุบาท พอเป็นพินทุบาทบางทีมันถูกหลอกถูกล่อลวงถูกอะไรประมาณนี้นะฮะก็ต้องระมัดระวังต้องมีสติมากๆดาวพฤหัสเป็นดาวปัญญา นะครับเมื่อใดที่ปัญญาเรา ไม่ละเอียดไม่รอบคอบมันก็จะทำให้เสียหายนะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะทำอะไรก็คิดหลายๆหลายๆตลบหน่อยหลายๆชั้นหน่อยนะครับหรือไม่ก็ปรึกษาคนที่มีความรู้ครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่อะไรประมาณนี้ก็ จะช่วยนะครับทำให้เรื่องของการเงินการทองเราเนี่ยดีขึ้นแต่ที่แล้วนะแน่ๆเลยก็คือพูดง่ายว่าอย่า เขาเรียกว่าอย่าประมาทในการใช้เงินดีที่สุดนะครับนะดีที่สุดนะอ่ะนะครับดาวพฤหัสบดีนะฮะที่อยู่ในราศีเมถุนก็เสวยเพชฌฆาตฤกษ์นะฮะทั้งเดือนเลยนะเลิกตัดสินใจดีก็รอดตัดสินใจไม่ดีก็เสียหายเยอะนะครับนะก็ระมัดระวังไว้หน่อยนะครับอ่ะต่อไปครับเดี๋ยวเรามาดู ดาวพระพุธกันนิดนึงนะ ดาวพระพุธท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีเมถุนเราจะเรียกว่าภพมรณะที่แปลว่าความเศร้าโศกเสียใจผิดหวัง อีกภพเรือนหนึ่งในราศีกันเป็นภพเรือนที่ดีเราจะเรียกว่าภพราภะที่แปลว่าราภผลผลประโยชน์ นะครับนะรายได้2รายได้3ความโชคดีต่างๆ นะครับดาวพระพุธนะฮะในวันที่7จนถึงวันที่25เวลา 3:24 อันนี้ดีเขาเรียกว่าลาภะทับลักษณ์เราก็จะมีความโชคดีเกิดขึ้นกับเราในลักษณะต่างๆก็อยู่ที่พื้นดวงแต่ละคนแหละว่าเป็นยังไง นะแต่ว่าลาภะเนี่ยมันแปลว่าความโชคดีเมื่อความโชคดีมาถึงเรานะครับก็เลยจะส่งผลให้เราเองโดดเด่นเรื่องของวาจาคำพูดการติดต่อการสื่อสารวาจาเพราะดาวพุธเนี่ยเป็นดาวแนวๆนี้เป็นดาวพ่อค้า นะเป็นดาววาทศิลป์นะก็จะส่งผลให้เราเองเนี่ยเวลาพูดจาอะไรก็จะมีคนเชื่อคนฟังนะช่วงนี้นะก็พูดก็เป็นเงินเป็นทองอะไรประมาณนี้นะลาภผลมาถึงตัวก็แสดงว่าจะมีความโชคดีในลักษณะต่างๆเกิดขึ้นกับเรานั่นเอง ในขณะเดียวกันถ้าเกิดบังเอิญปีนี้เรามีดาวพระพุธเป็นกาลกินีจรก็ต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะว่ามรณะมาถึงรักก็อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยหรือไม่สบายหรืออาจจะถูกคนพูดจานะเพราะดาวพุธเป็นดาวสื่อสารเนี่ยพูดจาทำให้เรารู้สึกนอยทำให้เรารู้สึกขาดความมั่นใจ หรืออาจจะทำให้เรารู้สึกแบบแปลกๆอย่างเงี้ยก็ได้นะครับนะหรือจะเป็นเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บหรืออะไรยังไงก็ได้นะก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับนะแต่ก็ถามว่าเป็นอะไรมากไหมก็ไม่ได้เป็นอะไรมากเพราะมันไม่ได้มีดาวศัตรูนะครับใหญ่ตั้งรับก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับนะอ่ะนะครับดาวพระพุธนะฮะที่สถิตอยู่ในราศีพิจิกนะ 7-8 เสวยเพชฌฆาตฤกษ์เป็นฤกษ์ตัดสินใจ 9-17 เสวยราชาฤกษ์ฤกษ์ยิ่งใหญ่ฤกษ์สะดวกสบายนะครับ 18-25 เสวยสมโนก็เป็นฤกษ์นักบวชฤกษ์ใจดีนะครับจุดให้คุณมี2ช่วงนะฮะ16 17 ช่วงหนึ่งแล้วก็ 24-25 ช่วงหนึ่งตอนนั้นทำอะไรก็จะเฮงเพราะเข้านวังปุเอกนะครับนะคุมโทษคุมภัยจุดที่ต้องระมัดระวังก็จะมีในวันที่22ถึงวันที่23อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยหรือไม่สบายหรืออาจจะปวดเนื้อปวดตัวนิดๆหน่อยๆก็ไม่ได้เป็นอะไรมากนะครับนะหรืออาจจะมีคนมาเบียดเบียนเรื่องลาภผลประโยชน์นิดนึง นะครับไม่ได้มีอะไรมากนะครับนะอ่ะหลังจากนั้นนะครับดาวเจ้าเรือนลาภผลนะฮะก็มาสถิตอยู่ในเรือนการเงินอันนี้เขาเรียกว่าเข้าเกณฑ์ โยกเศรษฐีเขาเรียกอย่างเงี้ยธนะโยกเศรษฐี เวลาลาภะไปอยู่ในเรือนกระดุมพระเนี่ยเขาเรียกว่าความโชคดีไปอยู่ในเรือนการเงินก็เลยจะส่งผลให้เราเนี่ยมีความโชคดีเรื่องการเงิน ได้ดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นคู่ธาตุมาช่วยส่งเสริมด้วยนะครับก็เลยทำให้มีความมั่นคงเข้าไปอีกนะก็เลยส่งผลให้ชาวราศีพิจิกเนี่ยเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องลาภผลเรื่องโอกาสเรื่องความโชคดีอะไรต่างๆเนี่ยก็จะเกิดช่วงในช่วงของเดือนนี้นะอันนี้ก็ยินดีด้วยแต่ถ้าเกิดว่าท่านใด นะครับมีดาวพระพุธเป็นการกินีจรก็มรณะกระดุมพระก็ลองระมัดระวังเกี่ยวเรื่องเงินเรื่องทองนิดนึงนะศุกร์ก็มาวินาศนะครับพุธก็มาจากมรณะอยู่ในเรือนการเงินเนี่ยก็ วางแผนเรื่องการเงินให้ดีนะครับมีการตั้งงบไว้ก็จะไม่มีปัญหาอย่าทำอะไรที่มันแบบฝืนชะตามากจนเกินไปเดี๋ยวมันก็จะทำให้เราเองชักหน้าไม่ถึงหลังได้นะครับอะไรที่มันฟุ่มเฟือยอะไรที่มันไม่จำเป็นก็ยังไม่ต้องใช้นะครับดวงดาวยังไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะครับถ้ามี การกินีมาส่งเสริมมันจะทำให้เราเละนะฮะก็ระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับแต่ทนหนักไหมมันก็ไม่ได้หนักเพราะมันไม่ได้เป็นศัตรูอะไรร้ายแรงเท่าไหร่นะครับก็ต้องบอกว่า จะเรียกว่ามัน มันหนักไหมเหรอ มันเข้าหมดเลยอะ ดาวอังคารก็มาจากเจ้าเรือนอริ นะฮะ ดาวพุธก็มาจากเจ้าเรือนมรณะดาวศุกร์ก็มาจากเจ้าเรือนอะไรวินาศ และดาวพฤหัสบดีก็อยู่ในเรือนมรณะ ถ้าจะว่าไปเรื่องของการเงินถ้าไม่มีการวางแผนดีๆนี่หมดตัวได้เลยนะครับ นะหมดตัวได้เลย นะแต่ถ้ามีการคุมในมุมหาก็มีตัวเราเองก็วิ่งเข้าไปหาเงินดาวพุธก็มาจากเรือนลาภผลนะฮะดาวศุกร์ก็มาจากเรือนคู่ไอ้มุมหามันก็หาได้ นะครับก็คือก็เอาเป็นว่าดาบสองคมแล้วกัน นะถ้าเราไม่ไปหลงละเลงหรืออะไรที่มันฟุ่มเฟือย เราก็ จะรอด นะรวมทั้งเกิดว่าเราหาเงินเก่งเราหาเงินคล่องก็สามารถหาเงินได้เหมือนกันเพราะว่าดวงมันก็เข้าเกณฑ์เศรษฐีเหมือนกันนะครับนะมันก็ ที่มันเป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าดาวที่มันเป็นสองเรือนน่ะ เรือนหนึ่งมันดีอีกเรือนหนึ่งมันไม่ดีนั่นเองนะฮะมันจะเป็นประมาณนี้นะครับนะอ่ะ โอเคนะครับดาวพระพุธที่อยู่ในราศีธนูนะก็คือในวันที่26ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา 4:48 น.นะครับนะจุดที่ต้องระมัดระวังก็มีวันเดียววันที่28นะครับเข้านวางพิษจุดให้คุณก็มีวันที่3ปิดเข้านวางปูเอกคุณพบคุณภัยนั่นเองนะครับนะอ่ะสุดท้ายครับดาวพระอาทิตย์นะฮะ ดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนการงานเนาะเราจะเรียกว่าภพ กรรมะที่แปลว่าการงานดีไหมดี นะฮะเวลากรรมะมาทับลัคนาเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่เราเป็นคนที่มีความสามารถนะครับมีคนให้ คนเชื่อความสามารถศักยภาพของเราและดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเกียรติยศชื่อเสียงนะครับนะเรื่องงานก็เป็นระดับแบบบิ๊กบิ๊กเป็นระดับหัวหน้าเป็นระดับเจ้าของกิจการนะสามารถที่จะ สื่อสารกันได้นะเข้าใจกันในลักษณะต่างๆนะในมุมดีก็ถือว่าโอเคนะ ผมก็มองว่า โอเคอะนะครับเวลากรรมะทับลักคนตกงานมีเกณฑ์ได้งาน นะครับมีคนเห็นคุณค่าในตัวเราในลักษณะต่างๆนะก็ในช่วงของวันที่1ถึงวันที่15ดี นะครับ1ถึง2เสวยราชาฤกษ์นะฮะเข้านวางปูเอกอันนี้ให้คุณนะครับ3ถึง15ก็เป็นฤกษ์นักบวชฤกษ์ใจดีนะจุดที่ต้องระมัดระวังเรื่องงานก็มีแค่วันที่10ถึงวันที่12ที่เข้านวางพิษเท่านั้นเองนะครับนะแล้วก็จุดที่ให้คุณที่สุดเลยจะเป็นในวันที่13ถึงวันที่15เราเข้านวางปูเอกอันนี้เฮงเลยนะครับนะหลังจากนั้นก็ดีอีกนะครับดาวเจ้าเรือน การงานไปอยู่ในเรือนกระดุมพระนะครับเป็นช่วงที่เราทำผลงานได้ดีนะครับนะ ทำอะไรก็จะมีคนคอยสนับสนุน support ช่วยเหลือด้วยความที่กรรมะไปกระดุมพระกระดุมพระแปลว่าสะสมก็ได้ กระดุมพระแปลว่าเงินก็ได้นะ กรรมะไปกระดุมพระก็คือทำงานนิดหน่อยก็ได้เงินได้ทองมากมายมหาศาลก็ได้นะครับก็ถือว่าเรื่องเงินเรื่องทองผมมองว่าโอเคเลยนะครับสำหรับชาว ราศี พิจิกนะครับนะก็เรื่องงานไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็ไปได้ดีนะครับก็ยินดีด้วยนะครับดาวพระอาทิตย์นะฮะที่อยู่ในราศีธนูนะฮะ วันที่16ถึง31นะย้ายไป เวลา 16:12 น. 16ถึง29เสวยทริโทก็เป็นฤกษ์ขอนะครับฤกษ์ชูชกนั่นแหละ นะแล้วก็30ถึง31เสวยมหัทโนก็เป็นฤกษ์เศรษฐีใหญ่นะครับนะแล้วก็จุดที่ต้องระมัดระวังเรื่องงานเรื่องเงินนิดหน่อยก็จะเป็นในวันที่19ถึง22ที่เข้านวางพิษนะจุดที่ให้คุณนะครับทำงานและมีผลงานมากจะเป็นวันที่26ถึง28เราจะเข้านวางปุกเอกนั่นเองนะครับนะนะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะฮะที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมนะครับหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามท่านใดสนใจที่จะดูดวงกับผมก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับมีโปรโมชั่นจองคิว3วันถึง7วันอยู่ที่500บาท60นาทีนะสำหรับคิวด่วนดูเลยนะไม่รอก็อยู่ที่ราคาปกติ999บาทนะครับ60นาทีนั่นเองนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขรวยๆเฮงๆปังๆนะครับ ผมเกตุเก้าฮินดูทรสวัสดีครับ